สเปค2สเปคตรงนั้นนะสุดท้ายแล้วอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องเลือกสเปคไหนเลยเว้ยเพราะทุกสเปคที่เลือกกันนะมันจะมีความหารกันหรือว่า 50-50 แล้วถูกต้องปะไม่งั้นถ้าผม test 5090 on board อย่างเงี้ยผมไม่ต้อง test หรอกครับมันน่าเบื่อเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า 5090 มันชนะเราพยายาม test อะไรที่มันคู่คี่กันมันจะสนุกดังนั้นเนี่ยไว้ใจในผล test ของ iHAVECPU เพราะว่า1คือมันคือการไลฟ์สดด้วยคอนเทนต์ที่เล่าผ่านมาทั้งหมดถ้าสังเกตดูดีว่าผมจะไม่มีการอวยหรือว่าแล้วเราจะพูดทุกอย่างตามความเป็นจริงดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีครับ
ผมยังเคยพูด 900 XT8 ที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าซื้อมันก็มีนะ
ดังนั้นนะเราไม่ได้คุยกันในฐานะของพ่อค้าในฐานะนักธุรกิจผมมองว่าโอเคผมก็เป็นนั่นแหละแต่ว่าเราต้องการสื่อสารออกไปว่าอันไหนมันคุ้มอันไหนมันไม่คุ้มถ้าตัวนี้หมดมีตัวไหนน่าไปสเปคนี้ไม่ไหวแล้วสเปคไหนไหวสเปคผมยังไหวอยู่ไหมครับก็ต้องตอบว่าไหวหรือไม่ไหวอันนี้ไหวไม่ไหวก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของแต่ละคนว่าเป็นยังไงตอบโจทย์ตัวเองไหมอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่พูดตรงๆง่ายๆดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีผมจะไม่น้ำบางทีบางครั้งเรื่องคอมเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเรื่องที่โคตรละเอียดอ่อนเรื่องคอมมันดิ้นได้มันไปนู่นไปนี่ได้มันแวะได้หมดแล้วก็การตีความก็หลายๆครั้งที่ผมเองก็โดนที่ตีความผิดเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าผมเองเนี่ยก็อธิบายทุกเรื่องเนี่ยตามประสบการณ์ที่มีดีกว่าเพราะเราเองเราก็อยู่กันในวงการนี้มาเรา test สเปคมาต้องเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยเราก็จริงใจต่อกันนะการโกหกลูกค้าครั้งหนึ่งมันโกหกไปก็ไม่ได้หรอกถ้ามันไม่ดีจริงพูดไปลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าเชื่อแล้วมันถ้ามันไม่ดีก็ซวยดิแล้วใครจะซื้อซ้ำมาถูกต้องปะดังนั้นน่ะสู้เราบอกความจริงแต่แรกเราจริงใจกับลูกค้าแต่แรกมันก็ไม่เป็นไรอ่ะอย่างน้อยลูกค้าก็ได้ประโยชน์จากเราไม่ใช่เหรอ